วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปพบกับผมจารย์เสือสเต็ปแตกนะครับ วันนี้มาสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในลีกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ คู่แรกนะครับฟูมิเนเซ่นะครับ พบกับดอร์ทมุนด์นะครับ จบสกอร์ด้วย ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ คู่ที่สอง ริเวอร์เพลทนะครับ พบอุราวาเรสนะครับ ริเวอร์เพลทเอาชนะไปด้วย สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ คู่ที่สี่นะครับ มอนเทเล่นะครับ พบอินเตอร์มิลานนะครับ จบสกอร์ด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ ในลีกคอนคาแคฟโกลด์คัพนะครับ คู่แรกคูราเซานะครับ พบกับเอลซัลวาดอร์นะครับ จบสกอร์ด้วย ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ คู่ที่สองนะครับ แคนาดานะครับ พบกับฮอนดูรัสนะครับ ฮอนดูรัสเอาชนะไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ต่อไปเป็นลีกกระชับมิตรทีมชาติหญิงนะครับ คู่แรกนะครับ แทนซาเนียนะครับ พบกับบุรุนดีนะครับ แทนซาเนียจบสกอร์ด้วย หก ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ และคู่ที่สองนะครับ เคนยาพบกับยูกันดานะครับ เคนยาเอาชนะไปด้วย สี่ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ต่อไปเป็นลีกเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยู สิบเก้า นะครับ คู่แรกนะครับ นอร์เวย์ ยู สิบเก้า พบกับเนเธอร์แลนด์นะครับ เนเธอร์แลนด์เอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ คู่ที่สองนะครับ เยอรมันพบกับอังกฤษนะครับ จบสกอร์ไปด้วย ห้า ประตูต่อ ห้า นะครับ สำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ในกลุ่ม เอส ที หนึ่งหนึ่ง จะมีกิจกรรมแจกรางวัลทุกวันนะครับ สำหรับสมาชิกในกลุ่ม เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์นะครับ สามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับ และสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ